สวัสดีครับผมกับพี่เป้าคนเดิมสุดซอยเช่นเดิมครับเดี๋ยวเราจะมากดฝากระจกงานกันนะครับ ก็ จุดตะเกียงลนแผ่นอะคริลิกก่อนครับผม แล้วก็จะมากดฝานะครับ ไปปิ้งก่อนครับ ปิ้งตะเกียงนะครับอันนี้ใช้ตะเกียงในการปิ้งแผ่นอะคริลิกให้มันร้อนให้มันอ่อนตัวครับ มี2แบบครับร้านพี่เป้าก็จะใช้เป็นตะเกียงกับ เตาไฟฟ้านะครับแต่ส่วนมากถ้าร้านพี่เป้าก็จะปิ้งแกนกลางทางร้านพี่เป้าก็จะใช้เตาไฟฟ้าแต่ถ้าปิ้งแผ่นเพื่อกดกระจกนี้พี่เป้าก็จะใช้ตะเกียงนะครับก็ประมาณนี้ครับพี่เป้าก็จะกดแล้วก็หนีบ ตัวหนีบแล้วก็เปิดลมดันขึ้นมา ให้มันนูนขึ้นนะครับถ้ามันนูนไม่เยอะเราก็จะ เอาไฟฟู่มาเป่าอย่างนี้ครับ แล้วก็เปิดให้มันดันให้มันนูนขึ้นนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่คือการกดฝากระจก เพื่อมาปิดหน้าหลังนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะเดินน้ำยาเราต้องกดฝาก่อนครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผมสุดซอยครับรอจนกว่ามันจะเย็นครับแล้วเราถึงปิดลมครับ แอร์ปั๊มดันลมขึ้นมานะครับแล้วเราก็ถอดออก ก็จะได้ เป็นฝาอย่างนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะมาประกอบและเดินน้ำยาประมาณนี้ครับ ฝากด้วยนะครับสุดซอย สวัสดีครับต่อนะครับต่อ หลังจากเรา กดฝามาเรียบร้อยเราก็ เช็ดทำความสะอาดด้วยน้ำยาของเราเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำความสะอาดเช็ดแผ่นก่อนนะครับก่อนที่เราจะเดิน น้ำยาปิดฝาหน้าฝาหลังงานนะครับ พอเราเช็ดเรียบร้อยก็เช็คดูก่อนนะครับว่ามันมีฝุ่นไหมนะครับ ปัดฝุ่นก่อนนะครับหรือใช้ลูกลมก็ได้ลูกลมเป่าหรือจะใช้เป็นพู่กันอย่างนี้ปัดก็ได้นะครับ เราก็ปัดชิ้นงานให้มันสะอาดไม่ให้มีฝุ่นเกาะนะครับ ตามสไตล์ใครสไตล์มันนะพอปัดเรียบร้อยพี่เป้าก็จะมาประกอบ งานอย่างนี้เข้าไปนะครับ ก็จะลงพอดีเป๊ะเพราะว่า เราทำมาพอดีเป๊ะเลยแล้วต้องใส่หน้ากากด้วยนะครับ จะเป็นงาน หน้ากากเลเซอร์นะครับแต่พี่เป้าจะเดินน้ำยางานไว้ก่อนแต่ทยอยทำไปเรื่อยๆก่อนนะครับเพราะมันมีทั้งหมด8องค์ครับ ในค่ำคืนนี้เราก็จะหนีบอย่างนี้นะครับ หนีบกิ๊บเลยครับหนีบกิ๊บข้างเข้า หนีบทั้งหมด4มุมนะครับกิ๊บ นี่ก็จะได้ประมาณนี้พอเราหนีบ4มุมครบเราก็มาถอดกิ๊บตัวล่างออกเพื่อเราจะสอดใบมีดเข้าไปนะครับเพื่อเราจะเดินน้ำยาครับ แล้วเราก็หนีบ ที่ใบมีดที่เราสอดเข้าไปนะครับประมาณนี้แล้วก็มาถอดใบ ตัวกิ๊บตัวบนออกเสียบใบมีดเช่นกันนะครับใบบนนี้จะเป็นใบมีดหนานิดหนึ่งนะครับส่วนใบล่างจะเป็นใบบาง ตามสไตล์ของพี่เป้าที่พี่เป้าทำนะครับ ก็จะสลับฟันปลาอย่างนี้นะครับ การหนีบใบมีดเดินน้ำยาก็ประมาณนี้ครับ พอหนีบเราหนีบเสร็จประมาณอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราก็จะถอดกิ๊บ2ตัวข้างนี้ออกเพื่อเดินน้ำยา น้ำยาก็เป็นขวดกาวร้อนอย่างนี้ใส่ไว้ในขวดนะครับ แต่ไม่ใช่กาวร้อนนะครับ เป็นน้ำยาประสานอะคริลิกครับ เพียงแต่ใส่ในขวดของกาวร้อนครับ ก็เราก็จะจับแบบนี้นะครับ ขั้นตอนการก่อนเราจะเดินน้ำยาก็จะจับชิ้นงานแบบนี้ แล้วก็จะเอาขวดน้ำยาประสานอะคริลิกที่เราติดหัวเข็มไว้อย่างนี้ครับ เราก็จะมาสอดเข้าไปครับ ในชิ้นงานในฝาอย่างเงี้ย แล้วเราก็เอียงตามองศาให้น้ำยามันวิ่งให้ทั่ว ให้มันทั่วแผ่นเลยฝาหน้านะครับ ฝาหน้ามันจะเดินง่ายกว่าฝาหลัง พอมันเดินทั่วแผ่นเราก็ เอากิ๊บหนีบครับ หนีบสองข้างเลยนะครับ เราต้องสังเกตดูน้ำยาให้มันวิ่งให้มันทั่วแผ่นก่อนนะครับ พอเราหนีบแล้วเราก็ มาถอดกิ๊บตัวล่างออก เพื่อดึงใบมีดออก ถ้าน้ำยามันยังไม่เต็มเราก็เติมเข้าไปครับ เติมให้มันเต็มนะครับ แล้วก็เช็ด คราบน้ำยามันหน่อยด้วยผ้านะครับ แล้วก็หนีบ ประมาณนี้ครับนี่ หลังจากเราถอดใบล่างออกก็เหลือใบบนใช่ไหมครับ เราก็ถอดกิ๊บออกเช่นกันนะครับ ถอดกิ๊บออก น้ำยายังไม่เต็มใช่ไหมเราก็เติมครับ เติมน้ำยาเข้าไป ประมาณนี้ครับ ไม่ต้องเติมเต็มครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราหนีบกิ๊บเข้าไปน้ำยามันก็จะไล่ไปครับแล้วเราก็ต้องเช็ดด้วยผ้า เพราะน้ำยามันล้นออกมาเราก็ต้องเช็ดนะครับ แล้วเราก็ขยับกิ๊บขึ้นมาหนีบตรงบนไว้ แล้วก็มาหนีบตรงนี้ ก็จะเป็นสับการเดินน้ำยาฝาหน้านะครับ เดี๋ยวเราก็จะทิ้งไว้สักพักเพื่อน้ำยามาเซ็ตตัวมันแห้งดี เราก็จะมาเดินน้ำยาด้วยฝาหลังกันนะครับ ผมขอบคุณครับที่รับชมพี่เป้านะครับ ในค่ำคืนนี้ครับ ขอบคุณครับ